ถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพบุคคลเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เลนส์ช่วงวายเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคนมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับดูแล้วไม่เป็นจุดเด่นนะลองดูครับ เราจะอาศัยคุณสมบัติของเลนส์มุมกว้างในการที่จะทำให้เราสามารถเก็บฉากหลังได้กว้างนะครับเวลาถ่ายภาพด้วยเลนส์มุมกว้างนะครับเราจะต้องเข้าใกล้วัตถุจุดสนใจวัตถุถึงจะมีขนาดใหญ่นะฮะเมื่อเทียบกับฉากหลังเนี่ยฉากหลังจะมีอัตราส่วนห่างจากกล้องมากกว่าวัตถุเยอะทำให้ฉากหลังมีขนาดเล็กมาก ส่วนการใช้ระยะ tele นะครับในการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการเน้นจุดที่สำคัญนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามาถ่าย portrait เนี่ยเราจะได้สัดส่วนของบุคคลที่มีความเป็นธรรมชาติมากกว่า รวมถึงเราจะสามารถควบคุมฉากหลังได้ง่ายกว่านะครับ เวลาถ่ายภาพด้วยเลนส์ telephoto เมื่อเทียบขนาดกับเดียวกับเลนส์วายเนี่ยเราจะอยู่ในระยะที่ห่างกว่ากันมาก ฉะนั้น อัตราส่วนความห่างระหว่างฉากหลังถึงกล้อง กับวัตถุจุดสนใจถึงกล้องเนี่ยจะไม่ต่างกันมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม telephoto ถึงให้ฉากหลังที่บีบแคบ ลักษณะของภาพที่ได้เมื่อเทียบกับมุมกว้างนะครับฉากหลังจะแคบกว่า แล้วก็วัตถุที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า เราอาศัยคุณสมบัติในการควบคุมฉากหลังของเลนส์มุมกว้างกับเลนส์ telephoto ในการเลือกมุมในการนำเสนอภาพนะฮะ ภาพไหนที่เราต้องการเสนอวัตถุขนาดใหญ่เจาะฉากหลังแคบเราจะใช้ telephoto แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการฉากหลังที่กว้างเห็นรายละเอียดเยอะในฉากหลังเนี่ยเราจะใช้เลนส์มุมกว้าง เวลาที่เราถ่ายรูปทิวทัศน์โดยเฉพาะภาพประเภทอาคาร หรือว่าภาพที่มีเส้นในแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยนะครับเราจะพบว่าบางทีแนวเส้นเนี่ยจะลู่เข้าหรือว่าลู่ออก บางครั้งด้านบนใหญ่หรือบางครั้งด้านบนเล็กนะฮะเรามักจะคิดว่าอันนี้คือความผิดปกติของเลนส์ที่เราใช้ ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่นะครับ หลายครั้งเป็นเพราะเราตั้งกล้องไม่ได้แนวระนาบ ก็เลยจะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า perspective ขึ้น การตั้งกล้องในแนวตั้งฉากกับพื้น การตั้งกล้องในแนวก้มเงยจะมีผลต่อความบิดเบือนของภาพนะครับ เราจะเรียกตรงนี้ว่า geometric distortion หรือว่า geometric perspective ถ้าเราเงยกล้องขึ้นด้านล่างของภาพจะใหญ่ แล้วภาพทั้งหมดเนี่ยก็จะลู่ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ส่วนถ้าเราตั้งกล้องจากมุมสูงแล้วกดลงมา ส่วนของด้านบนของภาพก็จะใหญ่ ด้านล่างของกล้องก็จะลู่เล็กลง ในขณะที่เราตั้งกล้องตั้งฉากกับพื้นเนี่ยในระดับสายตา จะทำให้เราได้เส้นตรงหรือเส้นที่อยู่ในแนวตั้งอยู่ในแนวตรงเนี่ยไม่มีการบิดเบือนเป็นธรรมชาติแบบที่ตาเห็น เวลาถ่ายภาพสถาปัตยกรรมหรือถ่ายภาพบุคคลก็แล้วแต่นะฮะการตั้งกล้องก้มเงยมีผลต่อภาพที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราต้องการภาพที่ไม่มีความบิดเบือน เราจำเป็นต้องตั้งกล้องให้ในมุมที่ขนานกับพื้นโลก เราจะได้ perspective เหมือนที่ตาเห็นนะฮะไม่ลู่เข้าหรือไม่บานออก เราอาศัย perspective หรือคุณสมบัติด้านมุมการรับภาพของเลนส์เนี่ยในการควบคุมสัดส่วนของวัตถุที่ฉากหลัง หรือว่ามุมที่ฉากหลังได้ เราดูตัวอย่างง่ายๆครับ ผมเอาพระสององค์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันมาวางคู่กัน เราจะเห็นว่าพระองค์ซ้ายมีขนาดใหญ่กว่าพระองค์ขวา เมื่อเราถอยพระองค์ใหญ่ออกไปทางด้านหลังนะฮะพระองค์ใหญ่จะอยู่ไกลขึ้นเราจะเห็นว่าขนาดเล็กลงถ้าเราถ่ายภาพด้วยเลนส์มุมกว้างเราจะยิ่งเห็นฉากหลังหรือองค์พระที่อยู่ด้านหลังนั้นมีขนาดเล็กลงเข้าไปใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนองค์ตัวพระด้านหลังเนี่ยกับองค์พระด้านหน้าเนี่ยมีระยะอยู่ห่างกันมากแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เลนส์ telephoto ก็จะให้ผลอีกแบบหนึ่งนะครับเลนส์ telephoto จะให้ฉากหลังหรือวัตถุที่อยู่ด้านหลังเนี่ยดูไม่ไกลมากยิ่ง telephoto มากขึ้นเท่าไหร่ฉากหลังก็จะยิ่งดูใกล้ฉากหน้ามากขึ้นเท่านั้นเราอาศัยคุณสมบัติข้อนี้ในการจัดวางวัตถุวัตถุไหนที่ต้องการให้มีขนาดใหญ่ให้อยู่ใกล้นะครับวัตถุไหนที่ต้องการให้มีขนาดเล็กก็ให้อยู่ไกลแล้วเราก็สามารถควบคุมขนาดของฉากหลังได้อยากให้ฉากหลังไม่เล็กเกินไปอยากให้ฉากเล็กมากๆก็ใช้เลนส์วาย ส่วน distortion ที่แท้จริงก็คืออาการบิดของเส้นตรงในภาพเวลาเราตั้งกล้องได้ระดับนะฮะแต่เส้นตรงเนี่ยยังมีความโค้ง distortion ก็คืออาการผิดปกติของเลนส์นะครับอันเนื่องมาจากชิ้นเลนส์ที่มีความโค้งซึ่ง distortion เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบบก็คือตัว pincushion distortion นะครับก็คือเป็นการโค้งเข้า barrel distortion นะก็เป็นการโค้งออกแล้วก็ตัว mushroom distortion ซึ่งเป็นการผสมระหว่างตัว pincushion distortion กับ barrel distortion นะครับสิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นการโค้งแบบเป็นลูกคลื่นเลนส์สมัยใหม่จะสามารถแก้ไขความโค้งของภาพนะฮะได้ที่เฟิร์มแวร์ของกล้องหรือว่าจะใช้ซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับซึ่งกล้อง Nikon แล้วก็เลนส์ Nikon เนี่ยจะทำงานร่วมกันสามารถแก้ความคลาดสีนะฮะการความคลาดทรงกลมหรือการความบิดเบี้ยวต่างๆเพื่อให้ภาพออกมาเนี่ยได้ดีทั่วทั้งภาพ เลนส์ของกล้องถ่ายภาพจะมีความสามารถในการเก็บแสงหรือรวมแสงซึ่งเราจะเรียกว่าความสว่างของเลนส์นะครับ เราจะแบ่งเลนส์ออกเป็น 3 ช่วงหลักๆนะครับก็คือเลนส์ที่ไวต่อแสงคือเลนส์ที่มีความกว้างมากกว่า 2.8 นะครับแล้วก็เลนส์ที่มีความไวต่อแสงปานกลางก็คือเลนส์ที่มี ความกว้างของช่องรับแสงอยู่ที่ 2.8 จนถึง f4 นะครับแล้วก็เลนส์ที่ค่อนข้างมืดก็คือเลนส์ที่ f 5.6 ขึ้นไป เลนส์ไวแสงหรือเลนส์ที่มีช่องรับแสงกว้างกว่า f 2.8 เนี่ยจะให้ภาพที่สว่างถ่ายได้ง่ายนะครับทำให้การทำภาพชัดลึกหรือการเบลอฉากหลังเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ทำให้จุดสนใจมีความโดดเด่นเลนส์ไวแสงยังมีประโยชน์เวลาถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับเราสามารถที่เก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเพราะว่าเลนส์สามารถเก็บแสงที่เข้าไปในเซ็นเซอร์ได้มากกว่าแล้วก็สามารถทำให้ใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่สูงกว่าในกรณีที่เราถ่ายดาวเลนส์ที่มีความไวแสงจะให้จำนวนดาวที่มากกว่าด้วย เรามาดูตัวอักษรย่อบนชิ้นเลนส์กันบ้างนะครับหลายคนคงอยากรู้ว่า มันมีความหมายว่าอะไรแน่นอนฮะยิ่งเยอะยิ่งดีแปลว่าเลนส์นี้มีคุณสมบัติพิเศษเยอะนะครับเราลองมาดูกันเลยโอเคเรามาดูชิ้นเลนส์ฮะอย่างแรก AFS นะครับ AFS ก็คือบอกว่าเลนส์ตัวนี้ใช้มอเตอร์แบบ Silent Wave ซึ่งจะเป็นมอเตอร์ที่ 1 โฟกัสเร็วนะครับ 2 มีความเงียบในการโฟกัสต่อมานะครับ DX นะครับอย่างที่บอกไปนะครับทาง Nikon เองเนี่ยจะมีกล้องที่มีเซ็นเซอร์ 1 นิ้วนะครับคือตระกูล Nikon 1 เลนส์ของตระกูล Nikon 1 เนี่ยจะเป็นเลนส์ตัว CX นะครับถ้าเป็นเลนส์ DX จะเป็นเลนส์ของกล้อง DSLR ที่มีขนาดเซ็นเซอร์ APS-C และเลนส์ FX นะครับจะเป็นเลนส์สำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์แบบ full frame ต่อมา Nikkor เป็นชื่อเลนส์ของ Nikon นะครับ ถัดมาฮะเป็นระยะของเลนส์นะครับ อย่างตัวนี้จะมีระยะ 2 อันก็คือเราบอกว่าตัวนี้เป็นเลนส์ซูมนะฮะระยะเริ่มต้นก็คือ 18 มิล ระยะปลายคือ 300 มิลนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเลนส์แต่ละตัวว่ามีระยะ เริ่มต้นและสิ้นสุดปลายที่เท่าไหร่ ขยับมาอีกนิดนึงจะเป็นเรื่องของช่องรับแสง ยิ่งกว้างยิ่งรับแสงได้เยอะ ยิ่งกว้างคือตัวเลขจะน้อยลงนะครับ ตัว G ในที่นี้ก็คือเป็นเลนส์ที่ จะเรียกว่าไงฮะเป็นวงแหวนเนี่ยจะไม่มีวงแหวนปรับมือนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวปรับแบบวงแหวนแบบไฟฟ้าจะปรับที่ตัวกล้องนะฮะ ชิ้นเลนส์ ED อ่ะตัวนี้น่าสนใจเพราะเกี่ยวกับคุณภาพของภาพ ตัวชิ้นเลนส์ที่ ช่วยในเรื่องของความคมชัดเนี่ยจะมี 2 อันก็คือ ED กับ Aspherical นะครับเลนส์ ED จะเป็นเลนส์ที่ลด การเหลื่อมของแสงทำให้แสงเนี่ยตกลงไปอย่างค่อนข้างไม่เหลื่อมนะทำให้มีความคมชัด อีกอันหนึ่งก็คือ aspherical ที่อาจจะไม่ได้เขียนอยู่บนเลนส์แต่สามารถไปดูที่สเปคได้นะครับ aspherical จะทำให้แสงที่ตกณขอบภาพและตรงกลางภาพอยู่ในระนาบเดียวกันทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดทั้งภาพ ต่อมามีอะไรอีกอ้อ VR เลนส์ VR คือเลนส์กันสั่นนะฮะหมายความว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยถ้าเราถือแล้วเรามือเราสั่นเนี่ยมันจะมีเลนส์ที่จะชดเชยการสั่นของมือทำให้เราสามารถใช้ speed shutter ที่ต่ำลงได้ อย่างไรก็ดีเลนส์ VR เขาจะเขียน VR เฉยๆนะครับ แต่ VR บางตัวจะลดได้ 2 stop 3 stop 4 stop ซึ่งยิ่ง stop เยอะแปลว่ามือเราสั่นเนี่ยเขาจะปรับภาพให้นิ่งได้มากขึ้น ส่วนเลนส์ตัวไหนลดได้กี่ stop ลองไปดูที่สเปคของเลนส์ได้นะฮะ โอเค มีอะไรอีกดู เลนส์ตัวนี้ไม่มีเขียนแต่นิคอนหลายคนคงได้ยินฮะเลนส์นาโนนาโนเป็นเทคโนโลยีของการเคลือบผิวเลนส์นะฮะ การเคลือบผิวด้วยเทคโนโลยีนาโนเนี่ยทำให้ลดแสงสะท้อน ภาพเนี่ยจะใสขึ้นนะครับ แสงมันจะไม่มี flare เนี่ยจะลดลงทำให้ภาพออกมา contrast ดี แล้วก็ดูใสเคลียร์ ในเลนส์ telephoto คุณภาพสูงของนิคอนจะใช้ชิ้นเลนส์พิเศษนะครับที่เราเรียกว่า fluorite lens เป็นชิ้นเลนส์ที่จะช่วยลดความคลาดสีนะครับให้ภาพที่คมชัดมากกว่าการใช้ชิ้นเลนส์ ED จะใช้อยู่ในเลนส์ super tele รุ่นใหม่ๆนะครับอย่างเช่น 600 มิล f4 หรือว่า 800 มิล f 5.6 เลนส์ fluorite ตัวนี้นอกจากจะมีคุณภาพสูงแล้วเนี่ยยังมีน้ำหนักเบากว่าชิ้นเลนส์ ED แล้วก็ชิ้นเลนส์ทั่วไปด้วย เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือตัว fluorine coat เป็นการเคลือบผิวแบบพิเศษ ซึ่งจะทำให้เลนส์เนี่ยไม่เกิดคราบแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย มักจะใช้ในเลนส์ ultra wide หรือว่าเป็นเลนส์ super tele ที่ไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ด้านหน้าเลนส์ได้นะครับทำให้ชิ้นเลนส์เนี่ยมีความทนแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องไฟล์ดิจิตอลคืออะไรนะครับ ไฟล์ JPEG และไฟล์ RAW เลือกใช้งานอย่างไร พบกันตอนหน้าครับ